สวัสดีครับกับผมโยชิ ฮิคะรุนั่นเองนะครับผมนะฮะซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Minecraft กันนะครับแต่ไม่ได้มาเอาชีวิตรอดนั่นเองนะครับผมได้เห็นหลายคอมเมนต์หรือหลายโพสต์เนี่ยมาถามถึงผมว่าเออพี่ครับไอไอเฟิร์ฟเอ่อ Future World เนี่ยของคุณเคนเนี่ยเออบ้านพี่โยชิเออทำไมไปโผล่อยู่ตรงนั้นได้ล่ะครับเห็นคุณเอ่อทูแฟสเตอร์เขามาเยี่ยมนะฮะซึ่งใช่บ้านพี่จริง ๆ หรือเปล่าคำตอบคือบ้านผมเองครับบ้านผมเองครับมันต้องขอขอบคุณทูแฟสเตอร์ที่มาเยี่ยมถึงบ้านเลยนะครับถึงเขาจะไม่รู้จักผมก็ตามทีนะครับผมก็ได้เสาอนุสาวรีย์ <laughs> ป้ายของเขามาเรียบร้อยแล้วนะฮะนี่ครับ thank you so much นะฮะขอบคุณที่มาเยี่ยมเยียนนะครับผมนะซึ่งไม่ต้องสงสัยว่าทำไมบ้านผมมันเป็นอย่างนี้นะครับแล้วทำไมมันเป็น texture อย่างนี้ขอปรับอะไรแป๊บนะครับอ่าโอเค โอเคนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับผมจะมาพาทัวร์บ้านกันนะครับเห็นคุณแฟสเตอร์เขาเข้ามาบ้านผมแล้วนะฮะซึ่งหลายคนอาจจะงงว่าส่วนต่างๆของบ้านผมมีเอาไว้ทำอะไรบ้างฉะนั้นเราจะมาดูกันเลยครับผมนะส่วนแรกที่เราจะมาพูดกันเลยก็คือส่วนตรงเล้าหมูแพะและก็ไก่ครับนะฮะเล้าแกะกับไก่นะครับแกะกับวัวนะซึ่งแกะเอ่อเล้าไก่จะอยู่ในบ้านนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับผมจะเอาไว้แบบเพาะพันธุ์นะฮะเพาะพันธุ์พวกเอ่อหมูแล้วก็แกะแล้วก็วัวเพื่อเอาแบบว่าในกรณีที่แบบว่า ในพื้นที่นี้ไม่มีอาหารเลยนั่นเองนะครับผมจะได้ตีตรงนี้ง่ายๆนั่นเองเดี๋ยวผมจะทำแบบว่าเปิดให้แบบเอาเนื้อวัวฟรีๆตรงนี้บริเวณนี้นะครับแต่ผมต้องทำการขยายฟาร์มให้มันใหญ่กว่านี้นั่นเองนะครับอาจจะทำฟาร์มใต้ดินด้วยนะครับแต่ตอนนี้เรายังไม่ทำเราก็ทำแบบเอ่อ soft ๆไปก่อนนั่นเองนะครับผมครับนะฮะโอเคป้ายโอเคติดไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับเพื่อให้รู้ว่ามีคนมาเยี่ยมนะครับก็ถ้าใครจะมาเยี่ยมแล้วก็ช่วยมาแปะตรงนี้ด้วยนะ <laughs> เออคุณแฟสเตอร์เขาก็แปะไว้เรียบที่เรียบร้อยแล้วมันคือบล็อกอะไรเนี่ยอ๋อบล็อก slime กิน slime โอเคนะครับใครมาเยี่ยมก็มาเยี่ยมกันได้เลยนะครับนะฮะ <laughs> ซึ่งซึ่งเซิร์ฟนี้เนี่ยคนทั่วไปเข้าไม่ได้หรอกครับนะฮะเพราะว่ามันเป็นเซิร์ฟของเอ่อของ Gamer นั่นเองนะครับของของ Youtuber ซึ่งโอเคเข้ามาในบ้านแล้วหลายคนอาจสงสัยว่าทำไมตรงนี้มันดูแบบ ยังไงไม่รู้เหมือนกันผมจะอธิบายก่อนนะครับตรงนี้นะครับนะฮะขวดน้ำอาหารพวกน้ำยาหรือน้ำผลไม้ตรงนี้นะครับพี่กิฟเขาทำให้นะครับผมนะอันนี้พี่กิฟเขาทำให้แล้วก็นี่ครับที่วางหนังสือนะครับก็พี่กิฟก็ทำให้เหมือนกันนั่นเองส่วนที่เหลือมันก็ทำกับท่านครูกันสองคนนั่นเองนะครับส่วนในบ้านเนี่ยการตกแต่งบ้านอะไรพวกนี้เนี่ยผมทำคนเดียวนะฮะผมทำคนเดียวนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้ก็อย่างที่บอกไปครับมันคือถังขยะนะฮะ คุณเอ่อทูแฟสเตอร์ก็ได้บอกไปแล้วว่ามันเป็นเอ่อไว้ทิ้งขยะอะไรที่ไม่จำเป็นก็ทิ้งไปนะครับผมนะฮะเรามาดูอีกส่วนหนึ่งดีกว่าครับผมส่วนที่นอนผมก็เป็นแบบเอ่อเนโมไปก่อนแบบนี้นะครับเพราะว่าผมไม่รู้จะทำยังไงนะว่าจะออกแบบบ้านยังไงนะครับผมนะซึ่งด้านเนี่ยยังเสร็จไม่สมบูรณ์เพราะว่านานๆผมจะเข้าเซิร์ฟทีนั่นเองนะครับนะฮะอ่ะเราไปดูส่วนของเล้าไก่ดีกว่าเล้าไก่ซึ่งจะอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้อ่าเห็นไหมจะมีไก่เพียบมากมายนะครับซึ่งเอาไว้แบบปั๊มเอาไข่เอาของอะไรมานี้นะครับผมเนี่ยซึ่งเอ่อไก่มันชอบไปอยู่ตรง เนี่ยไม่ใช่มาอยู่ตรงมุมๆเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรกันนะฮะก็ไม่รู้เป็นอะไรช่างมันนะครับผมนะฮะส่วนตรงนี้ยังไม่มีการเอ่อต่อเติมใดๆทั้งสิ้นเพราะเพิ่งเอ่อรื้อถอนเพราะว่าจะทำแบบห้องแบบเป็นเหมือนบาร์แบบบาร์สำหรับคนที่เข้ามาพักผ่อนอะไรมันแบบต้องการที่จะหลบหลีกเอ่ออย่างเช่น creeper หรือพวกเอ่อเขาเรียกว่าพวกเอ่อซอมบี้หรือใครที่แบบกำลังสู้บอสและกำลังจะตายก็มาหลบตรงนี้ได้ผมจะทำเป็นบาร์ละกันนะครับผมนะฮะส่วนเรื่องการทำอาหารเดี๋ยวก็ <laughs> เดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกทีหนึ่งละกันนะครับต้องขอบอกไว้ก่อนว่าผมนานๆจะเข้ามาเล่นทีนะครับผมนะส่วนตรงนี้ฟาร์มผมคิดเองครับผมผมคิดว่าน่าจะทำแบบฟาร์มแบบเอ่อแบบติดติดกับเตียงที่นอนอะไรมานี้ใช่ไหมมีกระจกกั้นนะครับให้มันดูสวยงามเห็นไหมครับเราจะมีหญ้าเอ่อหญ้าข้าวนะฮะแล้วก็เอ่อมันฝรั่งแล้วก็แครอทนะฮะซึ่งนี่ครับผมก็ได้ปลูกเอาไว้เดี๋ยวผมก็จะทำการปลูกเอ่อ แตงโมแครอทเอ้ยแครอทเราปลูกแล้วแตงโมซึ่งแตงโมผมหาปลูกไม่ได้แล้วก็จะปลูกเอ่อ ฟักทองด้วยนะแต่ผมหาฟักทองไม่ได้เลยสิประเด็นนะครับตอนนี้ก็มืดแล้วออกมาดูตรงวิวนี้ดีกว่าตรงวิวนี้เนี่ยผมก็เอาไว้เหมือนแบบแบบว่าไงเป็นชมบรรยากาศผมก็จะทำแบบว่ามีที่นั่งแล้วก็มีจุดเอ่อเก็บของแล้วก็จุดนั่งให้ชมวิวกันตรงนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะต่อเติมข้างบนไว้เพื่อไม่ให้ monster เนี่ยมันหล่นลงมาตรงที่เรากำลังนั่งชมวิวอยู่นั่นเองนะครับผมนะตรงนี้ก็ยังไม่เสร็จสิ้นนะครับคุณจะเห็นว่าเออยังมีรั้วที่ขาดหายไปนะครับประเด็นก็คือมันมันมีเต็มนะครับแต่ว่า creeper มันลงมาแล้วก็ตูมนะฮะตูมเลยนะครับผมนะก็เอาเป็นว่า มีเท่านี้นะครับปิ้ว ไม่ขึ้นอีกนะครับก็โอเคครับผมขอเข้าตัวนอนก่อนนั่นเองนะครับผมนะฮะใครเป็นคนชวนเล่นเซิร์ฟนี้ครับต้องขอบอกก่อนครับเป็นพี่กิฟต์กับท่านครูครับแต่ว่าพี่กิฟต์น่าจะเป็นคนชวนมากกว่านะครับบอกท่านครูต่อมาให้ผมอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับผมขอขอบคุณจิมๆเลยนะครับผมนะฮะ ก็คุณจะเห็นได้ว่าเซิร์ฟก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมคุณอาจจะเห็นหลาย caster หลายคนหรือ Gamer หลายคนเนี่ยเขาเออเล่นกับเซิร์ฟนี้กันใช่ไหมครับไม่ต้องแปลกใจครับผมมันเป็นเซิร์ฟที่เอ่อ Youtuber เขาเข้ากันได้กันนะครับพี่กิฟต์บอกผมเอาไว้อย่างนี้นะ <laughs> เออถ้าสมมติว่าเอ่อ caster คนไหนไปทำอะไรบ้างคนนู้นคนนี้ก็คงจะรู้ว่าใครเป็นตัวการ <laughs> นะเออมันจะได้ดีหน่อยนั่นเองนะครับผมนะก็โอเคครับส่วนหน้าบ้านผมนี้มันต้องตกใจว่าทำไมต้นไม้เยอะขนาดนี้คือปกติมันโล่งเลยครับแต่ผมต้องการที่จะต่อเติมให้มันเป็นเหมือนแบบว่าบ้านป่านะฮะซึ่งผมได้เอ่อแนวคิดมาจากบ้านแบ็กแมนครับ <laughs> บ้านแบ็กแมนในถ้ำนะฮะเอาผมกดผิดแกโอ้ย เอาเอาเอาโอเคแล้วนะโอเคซึ่งผมได้แนวคิดจากแบ็กแมนในถ้ำเพราะ skin ที่ผมใช้อยู่ก็คือแบ็กแมนนะฮะ <laughs> แบ็กแมนแบ็กแมนโอเคเดี๋ยวก็ จบคลิปเพียงเท่านี้ดีกว่านะครับก็เป็นว่านี่คือบ้านผมจริงๆนะครับแล้วก็เอ่อ ส่วนตัวผมก็เล่นเซิร์ฟนี้อยู่เหมือนกันนะครับผมนะฮะก็จะไม่ได้อัดอย่างนี้ทุกๆครั้งนะครับเพราะผมไม่ได้ค่อยอะไรมากมายกับการอัด Minecraft นะฮะเดี๋ยวผมขอเก็บของก่อนดีกว่านะครับก็เป็นว่าจบแล้วครับนะฮะการทัวร์บ้านนะฮะรอเต็ม full version ก่อนนะครับเพราะตอนนี้ผมกำลังจะจะทำอะไรบางอย่างนะครับในบริเวณใกล้ๆบริเวณนี้นะฮะก็คือตรงที่ผมบอกจะทำเป็นบาร์นะครับผมนะฮะโอเคปิดไปนะครับโอเคต้องขอตัวก่อนเลยครับไว้ก่อนหน้าเจอกันใหม่กับผมโยชิ ฮิคะรุนั่นเองนะครับผมนะฮะก็ขอบคุณทูแฟสเตอร์ที่มาเยี่ยมบ้านด้วยนั่นเองนะครับได้ข่าวเยี่ยมบ้านพี่กิฟต์ด้วย <laughs> ตอนเล่นเมื่อคืนนี่เห็นในนี่กันอยู่เห็นพี่กิฟต์บอกไอ้ใครมาเยี่ยมบ้าน <laughs> โอเคก็ขอตัวแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย เอากดกิดคลิปก็กดผิดอีกเออ